สวัสดีครับ คลิปนี้ทางเพจก็จะมาทำการ unbox เครื่องเล่นเกมระบบ Android ตัวใหม่ที่เพิ่งออกล่าสุดเลยนะครับ นั่นก็คือ OneXSugar นะครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาเปิดพรีวิวมาเป็นที่ฮือฮามากเลยนะ ถ้าผมว่าหลายๆคนคงเคยเห็นแล้วแหละนะครับ เป็นเครื่องระบบ Android ตัวแรกนะครับที่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงกัน มาดูกล่องกันก่อนนะ กล่องเนี่ยคือแพ็กเกจจำหน่ายจริงเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยเหมือนเป็นพลาสติกห่อมาชั้นหนึ่งนะ นี่เรามาดูกันก่อน ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับ อยากรู้ก็ไป translate เอานะฮะ นี่ เป็นห่อเป็นกระดาษหุ้มใหม่ชั้นหนึ่งแต่กล่องมันจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ด้านในนี่ กล่องมันจริงๆเนี่ยเป็นกล่องเหล็กเลยนะทำมาแบบ จะว่าจะว่าจะว่าสวยจะสวยหรูก็ได้นะหรือว่าจะว่าเหมือนกับกล่องคุกกี้ก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่จะมองนะเหมือนของกล่องคุกกี้ไปในเหมือนกันนะนะแต่ก็ปั๊มละปั๊มมานะครับว่าเนี่ย OneXSugar รุ่น Sugar One นะ มาดูด้านข้างกัน ตัวนี้ OneXSugar มีบอก OneXSugar One คือจริงๆตัวเนี้ยผมว่าเขาจะแบ่งซีรีส์นะคือ onexplayer ก็จะเป็นซีรีส์เครื่องเล่นเกม pc นะส่วน OneXSugar ก็เป็นเครื่องเล่นเกม Android โดยตัวแรกเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อว่า Sugar One นะครับ ตัวนี้เนี่ย เขาทำออกมาสเปคเดียวเลยนะครับ ก็คือใช้ ซี พี ยู อ่า Snapdragon จี สาม Gen สาม แรม สิบหก กิก รอมจะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก สเปคเดียว มีให้เลือกแค่สองอ่ามีให้เลือกแค่สีเท่านั้นก็คือสีดำและสีขาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เขาออกมาตอนนี้ตอนนี้ผมถ่ายรีวิวตัวนี้จะออกมาแต่สีดำก่อนนะสีขาวเดี๋ยวเขาจะตามมาอีกทีนึงนะ ตัวนี้ คิว อาร์ code น่าจะเกี่ยวกับสินค้าแหละอ่าสักอย่างแหละนะครับ อ่ารอบกล่องนะรอบกล่องคุกกี้เนี่ย อย่าเผลอไปซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ใครชนะเดี๋ยวเขาแอบด่าในใจนะซื้อคุกกี้มาฝากอีกแล้ว <laughs> โอเคกล่องภายนอกก็จะไม่มีอะไรนะก็จะมีติดอยู่ด้านข้างเท่านี้แหละนะครับ เปิดกล่องมาดูกันภายในมีอะไรบ้างนะ ฝาด้านในบุโฟมมา อย่างดีเลยนะกันกระแทกก็ก็ก็สมควรนะเพราะราคาเนี่ยผมว่าก็ ก็สูงอยู่เหมือนกันนะถ้าเทียบกับเครื่องเล่นระบบ Android อะนะฮะ ด้านในอันนี้เป็นสติกเกอร์นะ ใครชอบตกแต่งหรืออะไรก็ไปแกะติดกันได้นะครับมีแถมมาให้แต่ไม่มั่นใจนะว่าหลังๆจะมีจะยังมีไหมนะครับ สติกเกอร์มาให้แผ่นหนึ่งนะ แผ่นแผ่นกระดาษปิด อันนี้ กับหน้าอะไร อ่าช่างมัน เปิดมาก็จะเจอตัวเครื่องนี่ OneXSugar แป๊บหนึ่งนะ ดูในกล่องกัน แล้วก็จะมีตัว D-pad กากบาท D-pad มาให้ตัวนี้นะครับ นี่ กากบาท D-pad เป็นแบบแม่เหล็กแปะนะนี่เป็นแม่เหล็กแปะตึ๊ดๆหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละ อันนี้ กล่องสายชาร์จกับหัวชาร์จนะแกะดูกัน เอออันนี้ อันนี้สาย ยู เอส บี สายชาร์จนะครับ สายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จ นี่ หัวชาร์จเป็นทรงแบนยาวมาให้นะครับนี่ ชาร์จได้สี่สิบห้าวัตต์ เออก็แรงนะสำหรับเครื่อง Android นี่กางพับได้เอออย่างเงี้ยพกพาได้ได้ได้ค่อนข้างง่ายเลยนะเป็นทรงบางๆขาพับได้อย่างนี้นะครับ นี่ เออพกง่ายดีนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือปกติ ปกติแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยแถมหัวชาร์จมาให้สำหรับเครื่อง Android นะ แต่อันนี้เขาแถมมาให้ด้วยแถมเป็นหัวแบบ หัวดีอะนะฮะ สวยเลย ถือว่าโอเคเลยฮะ แล้วก็ ไม่มีอะไรละเป็นโฟมธรรมดาโฟมบุมากโอ้คือแบบเออบุมาหนามากเลยนะบุมาเยอะมากเลยหนาๆเลยเนี่ยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะมันสีดำนะ ถือว่าโอเคดีเลยนะสำหรับกล่องคุกกี้ ทีนี้มาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องเนี่ยเดี๋ยวขอแกะก่อนนะ ติด กระดาษมาแบบนี้ตามสไตล์ onex เลย อ่า อ่านี่ OneXSugar ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเกม Android ระบบสองหน้าจอตัวแรกจากทาง onexplayer เลยนะ นี่ที่ฮือฮาเพราะว่านี่มันสามารถจะแปลงร่างได้นี่กางออกกางออกเห็นไหม สองหน้าจอไม่ว่าพับ ปึ๊บ ปึ๊บแปลงร่างนี่เป็นเครื่องเล่นเกมหน้าจอเดียวได้นี่ หรือว่าจะ เล่นอย่างนี้ก็ได้เป็นหน้าจอเสริมนะ หรือว่าจะพับอย่างนี้ นี่เป็นเครื่องเล่นเกมสองหน้าจอคล้ายๆเหมือนเครื่อง Nintendo ดี เอส สาม ดี เอส นี่ คือแปลงร่างเล่นได้หลายแบบนะ เออ ปึ๊บนี่หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้นี่ อ่าแต่อย่างนี้อย่าหาทำเลยนะ ปึ๊บปึ๊บนี่ความฮือฮาของมันเนี่ยก็คือการแปลงร่างตรงนี้แหละนะฮะ นี่มาลองเปิดเครื่องกัน นี่ นี่เปิดเครื่องมีสองหน้าจอเลยนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี มาให้ ลองบูตนิดนึง ติดมาแล้วนี่มีหน้าจอบนหน้าจอล่างติดมานี่มีแอปมาให้ ตัวนี้ผมลองลงแอปไว้คร่าวๆแล้วนะ เตรียมการทดลองใช้งานนะ จอบนสามารถแยกการใช้งานได้อิสระนะ โดยการแตะดึงหน้าจอ ดึงแอปจากจอล่างขึ้นมา สามารถแยกทำการทำงานได้นะ หรือว่าเราอยากจะแปลงร่างเป็นอย่างนี้ นี่ก็สามารถทำได้นี่ โอเค เออ อย่างเงี้ย โอเคเลยนะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับการ unbox ตัวนี้ เดี๋ยวขอไปทดลองใช้กันดูก่อนนะ จากที่ลองใช้คร่าวๆมาเนี่ย มันยังผมว่ามัน เรื่องการใช้สองหน้าจอเนี่ย มันยังค่อนข้างแตกต่างจากตัว Pocket ดี เอส ของทาง aya neo เขานะ ตัวนี้ขอผมไปลองใช้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันนะ แต่จากที่ลองใช้มาเบื้องต้นคร่าวๆเนี่ย สำหรับคนที่กำลังสนใจนะ ยังไม่ได้จองยังไม่ได้สั่งซื้ออะไรนะ รอดูก่อนนะ จะได้ประกอบการตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับสำหรับเครื่องเล่นเกม ระบบ Android ที่สามารถแปลงได้แปลงร่างได้เครื่องแรกของโลก นี่ อย่างนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปเต็มครับ อ่าอย่าลืมฝากกด Like กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ